สีเดิมๆเลยฮะสีนะครับผม เนี่ย สีเดิมๆเลยครับ คุณลุงไม่ทำสีนะไม่ได้ทำสีนะครับรถนี้ ดูไฟตะเกียงครับ โคตรแข็งเลยอ่ะครับ ดู ครับ คุณลุงรถคันนี้รถบรรทุกแปลงครับผม นะครับบรรทุกแปลงคุณลุงวิ่งจากระยองบัญชางนะครับระยองไปสมุทรปราการนะครับบรรทุกแปลง รถคันนี้ สุดยอดเลยฮะลงคอถ่ายคลิปหน่อยนะลงจะลง YouTube ครับผม ก็เดี๋ยวถ้าจะมีคน ดูเยอะลงก็จะได้นี่นะ วันนี้ไปไหนครับลงวันนี้มาจากไหนครับ
สมุทรสาคร
สมุทรสาครกี่เที่ยวแล้วครับคันนี้
ฮะ
เที่ยวเดียว
เดียว
ครับผม บรรทุกได้กี่ตันเนี่ยคันนี้ลง
เขาให้ น้ำหนัก ไม่เกิน25 ตัน ทั้งรถ
25 ตัน
ทั้งของ
สุดยอดเลยฮะ ครับ
ไม่เกิน25 ตัน
ครับผมครับคันนี้ก็ เลี้ยงชีพ คุณลุงใช่ไหมมานานแล้วทำมาหากินนะ คือคันเนี้ย
ปีหนึ่งตั้งแต่ปี18
ตั้งปี18นะครับตอนนี้มีบ้านมีรถกระบะมีอะไรพร้อม ใช่ไหมลุง
มีอยู่
ครับ สุดยอดคันนี้ ดูยางของคุณลุงครับผม ดูข้างในครับ วันนี้มารีวิวรอบ2นะครับ พัดลมฮะ ดู สีเดิมๆฮะในลงกระติก คันนี้ไม่มีแอร์นะครับมีแต่พัดลมแล้วก็ วิ่งไปนี่เย็นเย็นเย็นเลยนะครับลงขอรีวิวหน่อยนะ เนี่ยเย็นเลยฮะ อันนี้นะครับ นี่เกียร์นะครับเกียร์ คันเร่งครับผม เดิมๆหมดเลยครับ แอร์ไม่มีนะ ครับ ช่วงล่างนะช่วงล่างของลง ยังเนียบอยู่เลยอ่ะรถนี่ทนมากเลยอ่ะ ดูดิ สุดยอด สีนะ สีเป็นสนิมนะสีเดิมๆเล็กเล็กยังหนาเลยเล็กอ่ะดู ครับผม ดูข้างบน สุดยอดเลยอ่ะ ดูเครื่องมันนะเพื่อนๆเครื่องมันน่าจะแรงนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์นะครับเครื่องมันเครื่องอะไรนะ อันนี้ถังน้ำมัน กองอะ ช่วงล่างแบบยังเนียบเลยนะช่วงล่างแข็งแรง ครับ ตะเกียง อันนี้คุณลุงมาเติมน้ำมันนะครับผม เติมมันที่ปั๊มเชล ระยองฮะ คุณลุงจะแวะมาตลอด เต็มถังไปกลับหมดเลยไหมลงเต็มถังไปกลับหมดเลยไหมครับ
ไม่หมดไม่หมดครับ
ไม่หมดหรอครับ ประหยัดนะ
เต็มถังนี่ วิ่งได้สองเที่ยว
ประหยัดนะ สมุทรสาคร เต็มถังนี้ประมาณกี่บาทอะคุณลุง
ถัง200 ลิตรครับ
อ๋อ200 ลิตร
ก็น้ำมันลิตรคิดไปถึงลิตรละ
ครับ
ถึงประมาณนี้
ครับ
ไม่ได้เติมเลย
อันนี้ห้องน้ำของปั๊มเชลนะฮะ